สวัสดีครับ สบายดีพ้อข่อยแล้ว ขาวจ๋าพากินแซ่บเด้อพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินตำปูม้าพี่น้อง อุ้ย บางคนพี่น้อง ใส่พริกโพดโพคือเก่าเนาะ สีสันจัดจ้านเป็นตาแซ่บคือเก่าพี่น้อง ผักแกล้มเฮาก็มีผักสลัด สลัดเบบี อันนี้เป็นไอ้ผักหอมเปรย์ โอ้ย หิวข้าว จักแม่นหิวข้าวหิวตำส้มเนาะ อันนี้ผักขาพี่น้อง เด็ดใบเด็ดยอดมันมากินพร้อม เว้าไปน้ำลายแตกไปพี่น้อง ก่อนที่เราสิไปแซ่บๆกัน หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการติดตาม หนึ่งซับสไครบ์ ใบบักกูดให้ข่อย ขาวจ๋าพากินแซ่บเด้อพี่น้อง เพื่อข่อยจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะ สำหรับคลิปนี้มา เฮามาแซ่บๆนำกันพี่น้อง นี่ ปูม้าไข่ ไข่มันบ่เห็นแล้วพี่น้อง สีตำบักหุ่งข่อย สีตำบักหุ่งกลบเบิดแล้ว ตัวน้อยๆกำลังแซ่บเนาะ ดองน้ำปลาเป็นตาแซ่บเนาะ ตัวน้อยๆเดี๋ยวนี้ นี่พี่น้อง ซื้อมาดองน้ำปลาคือสิแซ่บ ไปกินอยู่ฮ้านพี่น้องเอ้ย กินก็บ่อิ่มบ่แซ่บ ให้ปูม้ามาอยู่สองตอน โพดหาย จัดเองเป็นไงล่ะ เต็มถาดเลยนี่ แอบเสื่องข้าวปุ้นมานำเด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย เส้นข้าวปุ้นเส้นน้อย ขาดบ่ได้เนาะ ของมัก หยุมกับผักขาคือเก่าเนาะ ได้กินสมใจพี่น้อง ลาวบ่มีทะเล คือได้กินอาหารทะเลเนาะ นำเข้าจ้า นำเข้าก็ได้กินได้พี่น้อง มันบ่แม่นสิไกลจากบ้านเฮาเนาะ ประเทศไทยบ่ ประเทศไทยกับเวียดนาม พี่น้อง สายแคะสายแงะ สายปูดิบต้องมาทางนี้พี่น้อง เป็นปูตัวแม่เนาะ ไซส์ก็จะประมาณ 7 ถึง 8 ตัวโลพุ้นแหละ ผมซื้อมาครึ่งโล บ่แม่นเด้ นี่มันห้าตัว 10 ตัวโลแล้วเนาะ เสียงดูด เสียงดูดปูม้าสนั่นจอเนาะ นี่ ตำปูม้าครับ สแต็กครับ น้ำปลาแดกนัวนัวพี่น้อง ปลาแดกอ๋องเอง เฮ็ดเองเนาะ เข้มข้น น้ำปลาแดกต้มเอง ทุกอย่างต้องเฮียนฮู้เฮ็ดเอง จั่งสิเป็น โอ้ย เผ็ด เผ็ดแต่ก็แซ่บ หยุมผักขา อากาศก็ฮ้อนๆ เนาะ ฮ้อนเป็นตาตายเมืองไทยเมืองลาวเนี่ย ไทยลาวใกล้เคียงกัน อุณหภูมิอากาศส่ำกัน ปูมันสดเด้ แต่บ่ฮู้ว่านำเข้าจากไทยหรือว่าเวียดนาม สดๆ พี่น้อง โอ้ย สดขนาดนี้ มื้อหน้าซื้อมาดองน้ำปลากินเนาะ ดองน้ำปลา ดองซีอิ๊วญี่ปุ่น เผ็ด บักเด่นข่อยกิ้งแล้ว เนี่ยพี่น้อง แซ่บ ของมักปูม้า โอ้ย เผ็ด สลัดเบบี 5 นิ้วแล้วเนาะ ยุ้มมัน 5 นิ้วแล้ว แบบว่า กัดคำใดก็เด็ดคำนั้นเนาะ แซ่บคำนั้น ไปกินร้านเขาได้ปูม้ามาตัวน้อยๆ หนึ่งเนาะ มันบ่สะใจพี่น้อง จังซี่ จังซี่แหละ เห็นว่าตัวน้อยๆ จังซี่ก็มีไข่ได้พี่น้อง ไข่เต็มท้อง เป็นปูตัวแม่เนาะ คำสุดท้ายพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง เผ็ด เผ็ดแฮงเนาะ ใส่พริกโพดโพคือเก่า เว้าจนบ่ได้ หากทุกคนคิดว่าเบิ่งคลิปนี้แล้วมีประโยชน์บ่หลายก็น้อย หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เว้าหลายบ่ได้น้ำลายแตก เว้าหลายบ่ได้น้ำลายสิออก มันเผ็ด สำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้เนาะ บ๊ายบาย